5 ฟีเจอร์ YouTube ที่เราอาจจะยังไม่เคยใช้มาก่อน มีอะไรบ้าง มาดูกันครับผม อย่างแรกนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลากับการดู YouTube ไปนานเท่าไหร่นะครับ เราสามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับ ไปที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ของเรามุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เวลาที่ใช้ในการดูนะครับ กดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอเวลาเฉลี่ยในแต่ละวันนะครับ ที่เราใช้ดูคลิป แล้วก็พอเลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราจะสามารถ ตั้งค่าได้ว่าให้เตือนนะครับ การใช้งานในแต่ละวันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราตั้งไว้ว่าให้เตือนการใช้งานทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ พอเราดู YouTube ครบ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะมีตัวแจ้งเตือนขึ้นมาเตือนเราว่าตอนนี้ดูครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะ ให้พักสายตาบ้างนะครับ หรือจะมาเลือกตรงตั้งเตือนเวลาเข้านอนก็ได้นะครับ เผื่อใครกลัวแบบว่าดูเพลินจนเลยเวลานอนแล้วก็นอนดึกตื่นสายนะครับ ก็มาใช้ตรงนี้ตั้งค่าได้เหมือนกัน อย่างที่2นะครับก็คือดูว่าเรากดติดตามใครบ้างและเรากดกระดิ่งช่องของเขาไว้หรือเปล่านะครับ จิ้มมาที่การติดตามนะครับ เสร็จแล้วกดทั้งหมด ตรงนี้เราจะสามารถเลือกเรียงช่องได้นะครับ ก็จะเรียงเป็นเกี่ยวข้องที่สุด กิจกรรมใหม่หรือว่าเรียงตามตัวอักษรนะครับ ตรงจุดสีฟ้าด้านข้างขวามือนี่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่คอยบอกว่าช่องนั้นมีกิจกรรมอะไรใหม่หรือเปล่า โพสต์คลิปใหม่ สตอรี่ใหม่ หรือว่ารูปอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตของช่องนั้นเนี่ย มันจะขึ้นเตือนจุดสีฟ้าด้านข้าง แล้วถ้าเรากดตรงจัดการเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ว่าเรากดกระดิ่งของช่องไหนไว้บ้าง แล้วอยากจะกดกระดิ่งช่องไหนเพิ่มนะครับ ก็สามารถมาไล่กดจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้น อย่างที่3นะครับก็คือการแจ้งเตือนแบบกำหนดเวลานะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ สรุปการแจ้งเตือนตามกำหนดเวลา เวลาที่แต่ละช่องเขาอัปโหลดคลิปหรือว่าทำอะไรแล้วมันแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ ทุกๆการแจ้งเตือนแบบ push up ที่มันเด้งขึ้นมาตรงแถบด้านบนนี้นะครับ มันก็จะรวบรวมไว้มาแจ้งเตือนครั้งเดียวตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ วิธีการก็คือมาที่ ไอคอนรูปโปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาที่ตั้งค่าด้านล่างนะครับ การแจ้งเตือนก็จะเจออันแรกนะครับ เป็นสรุปการแจ้งเตือนตามกำหนดเวลา อยากจะให้ YouTube แจ้งเตือนทั้งหมดเนี่ยตอนเวลากี่โมงเราก็มาเลือกได้ สมมุติว่าเราใช้โทรศัพท์บ่อยๆ ช่วง 2 ทุ่มนะครับ เราอยากจะให้มันแจ้งเตือนพร้อมกันช่วงนั้นเลย เป็นช่วงที่เราว่างพอดี เราก็ตั้งไว้ 2 ทุ่ม กดตกลงนะครับ ทุกๆการแจ้งเตือนใน YouTube ก็จะรวบรวมทั้งหมดมาให้เราตอน 2 ทุ่มนะครับ อย่างที่4นะครับ ก็คือเวลาเราดู YouTube ใช่ไหมครับ เราสามารถแตะหน้าจอ 2 ทีเพื่อเลื่อนไปข้างหน้าได้ ค่าพื้นฐานจะอยู่ที่ 10 วินาที ถ้าเรารู้สึกว่าสั้นไปหรือยาวไปนะครับ เราสามารถมาปรับได้ มาที่ตรงนี้นะครับ ไอคอนรูปโปรไฟล์ของเรา เสร็จแล้วก็การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกทั่วไปนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอแตะ 2 ครั้งเพื่อข้ามไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้เลือกเป็น 10 วินาทีอยู่ เราก็สามารถจิ้มเข้าไปแล้วเลือกได้ว่าอยากจะให้แตะ 2 ทีแล้วมันเลื่อนไปกี่วินาทีนะครับ สมมุติเลือก 30 นะครับ พอกลับไปที่คลิปของเราใหม่ กดเล่น แตะ2ที่นะครับ มันก็จะข้ามไป 30 วินาทีข้างหน้า 2 ที่ตรงนี้ก็ย้อนไปอีก 30 วินาที ก็เลือกความสั้นยาวได้สำหรับใครที่รู้สึกว่า 10 วิมันสั้นไปนะครับ ใช้การตั้งค่าตรงนี้ปรับเวลาได้เลยครับผม อย่างที่ 5 นะครับ ก็คือการตั้งค่าประเทศนั่นเอง สมมุติว่าถ้าเราอยากจะดูคลิป YouTube ของยูทูบเบอร์เกาหลีนะครับ ว่าตอนนี้คนเกาหลีเขานิยมอะไรกันอะไรมาแรงกันในประเทศเกาหลีนะครับ มาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์เหมือนเดิมครับผม ตั้งค่า เสร็จแล้วก็เลือกทั่วไป แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอสถานที่ตั้ง เราก็เลือกประเทศเลย สมมุติเราอยากดูของเกาหลี เราก็เลือกประเทศ เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้า YouTube ของเรานะครับ มากดดูตรงสำรวจวิดีโอที่ขึ้นมาแนะนำตรงนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอที่มาแรงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอของประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว แล้วสำหรับใครที่อยากจะฝึกภาษานะครับ เราสามารถมาตั้งค่าตัว closed caption หรือว่าตัว subtitle ได้นะครับ มาที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอกับคำบรรยาย จิ้มเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็กดเปิดใช้บริการ เสร็จแล้วก็เลือกภาษาเริ่มต้นนะครับ เลือกขนาดของข้อความได้ บางทีมันตัวเล็กไปตัวใหญ่ไปเวลาดูในจอโทรศัพท์นะครับ ก็มาปรับตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกรูปแบบได้ว่าอยากจะให้ตัวหนังสือของซับไตเติลเนี่ยนะครับ เป็นสีอะไร ลองจิ้มดูได้นะครับ ก็มีหลายแบบ เลือกฟอนต์ได้ด้วยนะครับ เลือกสีพื้นหลังนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ เผื่อใครอยากจะฝึกภาษานะครับ แล้วยูทูบเบอร์ช่องนั้นเนี่ยเขาใส่ซับไตเติลในภาษาอื่นๆไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้นี้ไปฝึกภาษาได้ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมด 5 ฟีเจอร์ YouTube ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่ามีคำถามสงสัยอยากจะให้แนะนำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปได้ครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาตอบ แล้วก็มาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ